เปิดตัวจ้า นางเอก100ล้าน ควงหนุ่มหล่อเที่ยวนิวยอร์ก ดูจากหน้าก็รู้เฮปปี้มาก ครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่สำหรับนางเอก100ล้านอย่างไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร แต่ดูเหมือนในตอนนี้เธอจะไม่โสดแล้ว เพราะภาพล่าสุด 14 มกราคม 2566 ไอซ์ได้โพสต์ภาพควงหวานใจเดินเล่นที่มหานครนิวยอร์ก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ก็บอกว่าให้ก้าวเท้าขวา ใครสะพายกระเป๋าชมพู ฮ่าฮ่าฮ่า เลื่อนเลื่อนดู เห็นไหม นิวยอร์กซิตี้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ทิพย์ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนๆ เข้ามาชมความน่ารักของทั้งคู่มากมาย สำหรับแฟนใหม่ของไอซ์คนนี้มีนามว่าฟาน เป็นดีเจหนุ่มที่หล่อเหลาไม่เบาเลยทีเดียว